หายยังอืม หายเจ็บปวดยัง อ่าจะไปเรียกลูกนกลูกนกกันสิ หายเจ็บยัง เราบินก็ต้องระวังนะรู้จักกระจกไหมกระจกตัวน้อยๆรู้จักกระจกไหมกระจกเจ็บนะดูบินชนนะ แล้วพ่อแม่อยู่ไหนเรียกดิ เรียกพ่อแม่มาเลย มารับเลย อืมเดี๋ยวแมวเอาไปกินนะ หายยัง หายยังดูดิ เออไป ไปเกาะอย่างนั้นเดี๋ยวแมวรับประทาน